เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะ มารีวิวหนังสือมหาเวทผนึกมารตอนที่เล่มที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็คือหน้าปก สวยมากทุกคนดู อันนี้ครับหน้าปก ก็จะประมาณนี้ราคาที่ผมซื้อมาประมาณแปดสิบห้าบาทแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงตัวนี้มันเขียนว่าเออเก้าสิบบาทนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ นี่ก็คือเผื่อหลายๆคนอยากจะลองหาอ่านดูอันนี้ผมก็ชอบอยู่นะเล่มนี้ ซึ่งก็เดี๋ยว ก็คือเนื้อเรื่องก็ถือว่าดีดีดีมากเลยนะครับ ทุกคน เห็นแล้วใช่ไหมก็คือเนื้อเรื่องดีดีมากอันนี้อาจจะมีช่วงที่พูดพูดเยอะอยู่นะเนื้อเรื่องส่วนเนี้ยแต่ว่า คือเนื้อหาแบบต่อสู้เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันแล้วก็สนุกมากเหมือนกันนะ ก็ใครที่อยากหาหนังสือการ์ตูนดีๆมาอ่านก็แนะนำเล่มนี้ก็คือมหาเวทผนึกมารเล่มที่ยี่สิบหกนะ เนื้อหาคือดีเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ อ่ะฉากแถวๆนี้อะไรแบบนี้อ่ะก็ประมาณนี้ให้ดูแค่นี้นะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับก็แค่นี้เลยครับ